โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวสวน รอบที่สอง หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเข้าไปดูคลิปตัวเองโอ้ my god คลิปตนเองนี่แบบ นี่มันใช่สวนกูหรอวะเนี่ย และวันนี้ผมก็จะมารีวิวสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมา เริ่มกันเลย เริ่มกับฝั่งนี้ก่อนเลยฝั่งดีฝั่งเดิมฝั่งเด่นนะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นที่ หลายๆคนตามหานะครับและก็สุ่มไม่ได้ทุกทีนะครับก็คือ Elephant Ear นะครับกูสุ่มได้แบบงงๆอ่ะเออ ซึ่งนี่ก็มีแค่หนึ่งต้นนะครับแล้วก็มีเออเดี๋ยวค่อยรีวิวสัตว์เลี้ยงแล้วกันเนาะ อืมแล้วนี่ก็เป็นจุดเดิมนะครับ เอาไว้ไว้ปลูกไข่นะครับ แล้วก็จะเป็นดอกแบมบูมทั้งหลายที่ทำ quest ไดโนเสาร์นะครับผม อ่าแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นแบบต้นเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นต้น เป็นต้นที่ผมซื้อมาช่วงกิจกรรมมูลนะครับแล้วก็ซื้อแล้วกูเก็บเคียอะไรมาวะเนี่ยอ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ ไม่เครียดครับไม่เครียด ไม่เครียดครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นแมงมูล mango นะครับซึ่งติดสถานะหลายสถานะมากเลยนะแล้วก็มี เหี้ยอะไรวะเนี่ย แคลซีเด้อมึงขุดไหมกูทำไมวะ อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นต้นมะข้าวมะแกงลิงนะครับโอ้ my god ใหญ่มากครับนี่คือบ้านผมเองใช่ มันคือบ้านตัวเอง เออ เอานี่ก็จะเป็นกระถางนะครับกระถางต้นไม้ที่ปลูกกับเพื่อนนะครับแต่ว่าเพื่อนยังไม่เข้ามาสักทีเลยกูออนไปชั่วโมงแล้วนะ เออแล้วแล้วนี่จะเป็นต้น mushroom Skibidi Toilet สีแดงนะครับ แล้วนี่ก็เป็น ออกเสียงยากว่ะ อ๋อแสดงว่ามันมันมันเป็นแบมบูมกระดูกแล้วกันนะฮะแล้วนี่ก็จะเป็นต้นปาปายาครับโอ้ยปาปายา โอ้ยอีแบบโอ้ย ติดครับผมติดครับติดติดติดโอ้ย ขายขายเหรอแป๊บหนึ่งครับไปดู โอเคแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดอกดอกไม้เหล่าเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ทั้งหลายแหล่นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวแบบรวดเร็วนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นปาปายานะครับปาปายาแล้วก็พริกหยวกพริกแล้วก็ต้นต้นไม้กินคน ที่เรียกดอกดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ ดอกไม้เออ อะไรวะ ไข่เอเลี่ยนเออไข่เอเลี่ยนแล้วนี่ก็จะเป็นต้น banana นะครับ banana mango mushroom มัส mushroom จิ๋ว แล้วก็ต้นพริกหยวกนะครับแล้วก็จะเป็น blood banana นะครับ เอ้ยต้น mango ต้น mango มันติดมันติดโอ้โอเคได้เอามาได้ละ แล้วนี่ก็จะเป็นต้น moon melon นะครับ ถือว่าเก็บผลผลิตไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับมีต้น mango อีกสองต้นนะครับ ซึ่งทำ quest นะครับ วิติดเก็บหายในไอหาย แล้วต้นนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อโรสดีอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นระดับ ดี วาย นะ อ่า แล้ว แล้วนี่จะเป็นต้นฟอร์จูน ฟอร์จุย เอ๊ะ อะไรก็ไม่รู้ แล้วจะเป็นต้นกระบองเพชรงอกง่อยๆ แล้ว แล้วก็จะเป็นต้นแบบ ต้นที่อะไรวะ ลืมชื่ออะ แล้วก็จะเป็น อีลิลี่บินเบ้เลย เอ็ม เอมเบอร์ลิลี่ เออ กว่าจะจำชื่อได้ โอ้โห สมอง และนี่ก็จะเป็นต้นลีแลกนะครับ เหล่าต้นลีแลกทั้งหลายแหละ โอ๊ย ติด อีห่าติด และนี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่คุณจะต้องบูชานะครับผม นั่นก็คือ อเมริกา อันนี้จะเป็นรั้ว รั้วแบมบูนะครับ ซึ่ง ซึ่งจะล้อมรอบสวนของเราไว้เลยนะครับ มา เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน ฝั่งนี้ก็ ก็ เออ เออ ทำไมกูแหลกวะ มันมีคนจอยเข้าตามกูมาวะ โอเค ไม่ใช่ นี่จะเป็น eggplant นะครับ eggplant ที่ลูกใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ต้นแคคตัสที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ราคา ยี่สิบสี่ ล้าน ถูกมาก แล้วก็ เออ mango ต้นหนึ่ง ที่อยู่เหมือนเดิม จุดเดิม ดินเดิม แล้วก็จะเป็นต้นพริกนะครับ พริกนี่เราไม่ต้องรีวิวเนาะ เพราะคลิปที่แล้วรีวิวหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ก็ ก็มันก็เหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วอะเออ นี่แต่ว่าก็จะเพิ่มต้นโกโก้เข้ามานะครับ แล้วก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะ ต้นแอปเปิลเห็นไหมรั้ว bamboo นะคะ แล้วก็ต้น beanstalk นะครับ beanstalk นี่มีแปดต้นแล้วเนี่ย แล้วก็ตรงข้างในนี้ก็จะเป็นรั้วกีวีนะครับ กีวี อะโวคาโด แล้วก็ green apple นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้น coconut แล้วคือ อะ ฮะ รถไถอยู่ข้างบนได้ยังไงวะ รถไถก็อยู่ข้างบนได้ไงวะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเครื่องเล่นกันนะครับ เฮ้ยทิ่มตูดกูแล้ว โอ๊ย โอ๊ย โอ้ my god โอ้ my god รีวิวเครื่องเล่นครับผม เครื่องเล่น เครื่องเล่นเครื่องการเล่นที่ดีฮะ นี่ครับ นั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ นั่งแล้วก็ เออ นี่นั่ง นั่งเลยใช่ไหม นั่งแล้วก็แบบ แบบ เออ นั่งชิวๆพี่น้อง นั่งชิวๆ พอนั่งเสร็จปุ๊บ กูขยับเลย นี่เครื่องเล่นแบบใหม่ เครื่องเล่นแบบหวาดเสียว โอ้ยกด โอ้ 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 โอ้โห แล้วทำไมมันเอียงวะ เออ เออ ปรับให้มันแบบเดิม แบบเดิม แบบเดิม เออ เออ โอ้โห โอเค เรียบร้อยครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับผม แค่มารีวิวสวนรอบสองนะครับ หลังจากที่ลงคลิปนั้นไป แล้วกูเก็บเหี้ยอะไรมา sugar apple เหรอ แล้ว เฮ้ย เรามารีวิวสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าครับ สัตว์เลี้ยงก็มีแต่กากๆนะครับ มันควรมี queen bee กับ chicken jockey นะ แต่ว่าถวายเพื่อนมานะครับ ซึ่งเพื่อนก็เอาของสิ่งนี้มาแลกนะครับ ขออนุญาตซูมหน้าจอ นี่ใหญ่ใหญ่ประมาณนี้เลย นิงกานิงกานิงต้นใหญ่มาก ไม่ดิ ลูกใหญ่มาก Candy Blossom ใหญ่มากแบบใหญ่แบบใหญ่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 เท่าบ้านอะดูดิ ใหญ่มากเลยครับผม โอ้โห โคตรใหญ่เลยอะไม่กด เฮ้ย ถ้าเกิดใครมาขอ คุณไม่ต้องมาขอ ผมไม่ให้อยู่แล้ว เอาแมงปอมาแลกดิ ถึงจะให้ ไม่ดิ เอา เอาแมงปอมาดิ ราคาห้าล้านล้านอะไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ดูราคาห้าล้านล้านพี่น้อง ดูนี่นะราคาตั้งห้าล้านล้าน ถึงสี่ล้านล้านราคาประมาณนี้ครับพี่น้อง ดูนะ ห้า ล้านล้าน เห็นไหม ของแท้ ห้าล้านล้านห้าล้านล้านครับผม my god สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนครับทุกคน